สวัสดีค่ะ เดี๋ยวออยขอเช็คภาพและเสียงสักครู่นะคะ ก็ตอนนี้ อีก 2 วันก็ครบ 8 เดือนแล้วนะคะ ก็ขอนับเป็น 8 เดือนเลยละกันเนาะ เพราะว่าวันนี้ออยมีไปตรวจครรภ์มาด้วยนะคะ คุณหมอบอกว่า 31 week 4 day แล้วนะคะ ก็อาทิตย์หน้าก็จะครบ 8 เดือนนะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้อัปเดตตีไปสัก 8 เดือนเลยละกัน เพราะว่าครั้งที่แล้วก็ทำอัปเดต 7 เดือนเนาะ อาการคนท้อง 8 เดือนนะคะ มีอะไรบ้างสำหรับออยนะ อาการที่ต่อเนื่องมาจาก 6-7 เดือนน่ะก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ก็คือหน้าท้องเนี่ยมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ไม่ถึงกับขนาดตูมมาก <laughs> ถ้าดูจากรูปที่ออยลงเนี่ย หลายๆคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยยังเล็กอยู่เลยนะ ซึ่งออยก็คิดว่ามันน่าจะเหมือนท้องที่แล้วอะท้องที่แล้วออยก็ไม่ท้องไม่ใหญ่นะคะ วันที่ไปคลอดเนี่ยคุณพยาบาลเขามาช่วยเชียร์เบ่ง แล้วก็มาช่วยกดหน้าท้องเขาเปิดท้องดูเขายังบอกอุ้ยท้องเล็กอยู่เลยวันคลอดอะนะคะ เพราะฉะนั้นท้องเนี้ย มีหลายๆคนทักมาว่าท้องเล็กออยก็ไม่ได้ตกใจอะไรนะคะ ก็คิดว่า เดี๋ยว ต่อไปเนี้ยคงจะมีอัลตราซาวด์อ่ะเดี๋ยวคงเอา น้ำหนักตัวน้องส่วนสูงน้องมาอัปเดต ก็คิดว่าน่าจะปกติอ่ะน่าจะไม่เล็ก น่าจะไม่ต่ำกว่าเกณฑ์นะคะ ตัวน้องอาจจะไม่เล็ก ท้องเล็กก็ดีไงเราไม่มีไขมันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> ก็แอบดีใจนะใครทักท้องเล็กก็แอบดีใจ เพราะว่าเฮ้ยมันก็คลอดง่ายเหมือนกันนะ <laughs> ก็ นะขนาดพุงก็ขยายใหญ่ไม่มากเท่าไหร่ก็เรื่อยๆทีละนิดทีละนิดเนี่ยนะคะ แล้วก็อาการฉี่บ่อยก็ยังฉี่บ่อยต่อเนื่องเหมือนเดิม ส่วนอาการที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย ปวดหลังมาแล้วจ้า ครั้งที่แล้วอัปเดตไปตอน 7 เดือนใช่ไหมออยบอกว่ายังไม่ปวดหลังเลยยังเดินได้สบายนะคะ แต่ว่า ช่วงเดือนที่ 8 เนี่ยเมื่อ 2-3 วีคที่ผ่านมา สังเกตได้ว่าปวดหลังเริ่มมาแล้วแต่มันจะไม่เหมือนปวดหลังเมื่อท้องที่แล้ว ท้องที่แล้วเนี่ยตอนออยอัปเดตจี้หมิงอยู่ในท้องตอนประมาณ 8 เดือนเนี่ยออยก็บ่นปวดหลังแล้วนะ มันเป็นปวดหลังแบบ ปวดหน่วงหน่วงปวดเรื่อยๆอ่ะท้องที่แล้วนะ ปวดหน่วงหน่วงปวดเรื่อยๆปวดเหมือนแบบ ปวดเมื่อย ปวดตลอดเวลาหน่วงอยู่ตลอดเวลาค่ะ แต่ว่าท้องเนี้ยตอนเนี้ยคือเนี่ยนั่งอยู่เฉยๆมันก็จะไม่มีอาการปวด แต่ว่ามันมีอยู่วันหนึ่งที่ ออยไปอุ้มจี้หมิงขึ้นมาจากพื้นนึกออกไหม คนท้องอยู่แล้วอะแล้วก้มลงไปอุ้มลูกขึ้นมาจากพื้นจี้หมิงก็ประมาณ13กิโลนะคะ 13-14 กิโลประมาณนั้น แล้ว ยกปุ๊บเอาขึ้นมาไว้บนบ่าเลยคือวันนั้นเหมือนเขานอนละเมอหรือว่าเขาอะไรสักอย่างหนึ่งร้องแล้วก็ลงมาจากเตียงลงไปกองที่พื้นนะคะ ก็เลยอุ้มขึ้นมาปุ๊บแล้ว ตรงนั้นน่ะมันจี๊ดขึ้นมาเลยค่ะ รู้สึกว่าโอ๊ยไม่ได้ละเหมือนเรายกของผิดท่า เหมือนเรายกน้ำหนักที่มากเกินไปผิดท่าแล้วมันก็จะเป็นแบบจี๊ดจี๊ดขึ้นมาแล้วต่อจากนั้นก็จะจี๊ดจี๊ด มันจะไม่ได้ปวดตลอดเวลาคือเหมือนเราลงน้ำหนักไปตรงที่มันโดนจุดนั้นพอดีอ่ะมันก็จะจี๊ดนะคะแต่ก็ไม่หนักมากนะคะไม่ถึงกับขนาดร้องโอดโอยก็ยังพอทนไหว นะ ช่วงนี้ก็เบาลงแล้วล่ะนะเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วมันเริ่มปวดหลังมาแต่ว่าเป็นการปวดหลังที่เรายกของผิดท่าเองถ้าเกิดว่าเราระวังดีๆอยู่ในท่าที่ถูกต้องเนี้ยก็ไม่ปวดแล้วนะคะแล้วก็เป็นตะคริว มีเพื่อนๆแม่ๆถามมาว่าเป็นตะคริวหรือเปล่าก่อนหน้าเนี้ยไม่เป็นเลยนะคะก่อนหน้านี้ไม่เป็นเลยท้องแรกก็เป็นนะแต่ก็จะเป็นช่วงนี้แหละค่ะประมาณ8เดือนประมาณท้อง 7-8 เดือนเนี่ยจะเป็นตะคริวตอนที่เรา เอี้ยวตัว หรือว่าบิดตัว มากเกินไปหรือว่ามันผิดท่าทางอย่างเงี้ยจะเป็นตะคริวช่วงต้นขาช่วงเอวช่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องระวังด้วยนะคะแล้วก็ช่วงที่นอนตอนกลางคืนนะคะกลางดึกก็จะมีเป็นตะคริวที่น่องเดือนที่8เนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ถึงอ่ะประมาณ 4-5 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะรู้สึกมีตุ๊บๆเบาๆอยู่ในท้องนะ ปกติเนี่ยถ้าเป็นลูกดิ้นตอนนี้เขาจะดิ้นแรงแล้วล่ะแล้วเวลาดิ้นเนี่ยนะ เรารู้เลยว่า ขาอยู่ตรงไหนก้นอยู่ตรงไหนแล้วเดาได้ว่าหัวจะทิ่มลงข้างล่างแล้วจากประสบการณ์นะคะ จากประสบการณ์จากสัญชาตญาณเราคิดว่าหัวเขาจะทิ่มลงหัวเขากลับหัวลงข้างล่างแล้วชัวร์ไม่ชัวร์ยังไงเดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปมีอัลตราซาวด์เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีหนึ่งเนาะเวลาที่เขาดิ้นเนี่ยมันจะมีปูดปูดอยู่สองฝั่ง ฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่ง ลูกกลมๆใหญ่ๆจะอยู่ฝั่งนี้อ่ะลูกกลมๆใหญ่ๆจะอยู่ฝั่งนี้แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเหมือนลูกกลมๆเล็กๆหลายๆลูกเดาว่าอีฝั่งลูกกลมๆใหญ่ๆที่ปูดๆมาจนบางทีเรานึกว่าท้องแข็งอ่ะ อันนั้นน่ะคิดว่าน่าจะเป็นก้นของเขาอะนะคะแล้วก็อีกฝั่งที่เป็นจุดๆๆๆบางทีก็มีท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 ีมาอย่างนี้เลยนะคิดว่าน่าจะเป็นเท้าเขาเข่าเขาหรือว่ามือเขาอะที่กำลังต่อยกำลังเตะกำลังถีบอยู่นะคะอีกฝั่งหนึ่งก็เลยคิดว่าอ่ะหัวน่าจะทิ่มแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นเพราะว่าเวลาลูกดิ้นหัวเขาไม่น่าขยับมากอะหัวเป็นส่วนที่หนักใช่ป่ะน่าจะแบบอยู่เฉยๆอะแล้วก็ส่วนที่หนักหน่อยก็น่าจะเป็นก้นอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็เป็น เท้า เข่าแขนน่าจะอยู่ฝั่งนี้ก็คิดว่าน่าจะกลับหัวเรียบร้อยแล้วล่ะนะชัวร์ไม่ชัวร์ยังไงเดี๋ยวออยอัปเดตอีกทีนึงสัปดาห์หน้าที่จะไปอัลตราซาวด์นะคะก็ เนาะอันนั้นน่ะรู้เลยว่าลูกดิ้นชัดเจนและแรงนะคะแล้วก็จะมีอีกความรู้สึกหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาในเดือนที่8ก็คือมันจะรู้สึกตุ๊บ ตุ๊บ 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 ตุ๊บเป็นจังหวะอันนี้ลูกสะอึกแน่นอนนะคะนานอยู่ประมาณ1นาที2นาทีประมาณนี้ค่ะวันหนึ่งก็อาจจะ1รอบบางวันก็อาจจะ2รอบนะคะ เพิ่งมารู้สึกเมื่อประมาณ 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปถ้าท้องแรกตอนท้องจี้หมิงเนี่ยก็บ่อยเหมือนกันนะ สะอึกเกือบแทบทุกวันเลยนะคะตอนใกล้คลอดคุณหมอเขาเอาเครื่องอะไรมาคาดพุงก็ยังสะอึกอยู่เลย <laughs> ก็คิดว่าต่อจากนี้ก็น่าจะมีความรู้สึกที่ลูกสะอึกต่อไปนะคะอาหารเป็นพิษจ้า <laughs> ตอนแรกออยนึกว่ากลับมาแพ้ท้องอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนท้องแรกอะท้องจี้หมิงใช่ไหมตอนท้องแรกอะก็ หายแพ้ท้องตอน4เดือนท้องนี้ก็เหมือนกันนะคะจากนั้นก็จะรู้สึกเหมือนคนปกติเลยรู้สึกสดชื่นกระปี้กระเป๋าอุ๊ยฉันท้องฉันละลาได้เดินไม่เหนื่อยอะไรทำอะไรต่างๆได้เหมือนคนปกติแล้วพอช่วง8เดือนอ่ะมันเหมือนจะมีอาการสักอย่างนึงขึ้นมาเตือนเราว่าเฮ้ยแกใช้ชีวิตระวังหน่อยแกท้องอยู่นะก็คืออาการที่แบบแพ้อะไรสักอย่างอ่ะ ไม่รู้ว่าหลายๆคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะช่วงเนี้ยช่วง8เดือนเนี่ยบางคนอาจจะเป็นผื่นหรือบางคนอาจจะกลับมาแพ้ท้องอีกครั้งนึง ของออยเนี่ยแพ้อาหาร อาหารเป็นพิษนะคะ ตอนแรกคิดว่า แพ้ท้องกลับมาแพ้ท้องอีกครั้งหนึ่งแต่ว่า ก็คิดในใจว่าคงไม่ใช่แหละนะเพราะว่า มีท้องเสียด้วยนะคะเมื่อวัน2วันก่อนหน้านี้ ท้องเสีย ถ่ายเหลวหลายครั้งเลยวันหนึ่งแล้วก็พอมาอีกวันหนึ่งอ้วกออกมา หมดเลยนะคะคือแบบ ทานเช้าทานมื้อเช้าทานมื้อเที่ยงทานมื้อเย็นแล้วพอก่อนนอนตอนคืนเนี่ยอ้วกออกมาตั้งแต่มื้อเช้าอ่ะก็คือมื้อเช้ามันไม่ย่อยเลยอ่ะ ออยก็คิดว่ามันอ้วกเหมือนตอนเราแพ้ท้องอ่ะ แล้วหลังจากนั้นทานอะไรไม่ได้อีกเลยนะคะทานอะไรก็อ้วกออกแล้วก็ แม้กระทั่งน้ำก็อ้วกออกเหมือนกันนะคะ ก็เลยคิดว่าไม่อาหารเป็นพิษก็กลับมาแพ้ท้องอีกครั้งหนึ่งนี่แหละแต่ว่าวันนี้ก็มีโอกาสไปตรวจครรภ์ไงก็เลยบอกคุณหมอไปนะคะพอดีคุณหมอก็ถามว่าสบายดีไหมบอกเลยไม่สบายเลยค่ะคุณหมอ หนูท้องเสียแล้วหนูก็อ้วกหนูแพ้เหมือนแพ้ท้องอะค่ะอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอโอ้ยถ้าอย่างนั้นนะไม่ใช่แพ้ท้องหรอกคุณหมอเขาก็บอกว่าอาหารเป็นพิษเพราะว่ามันมีถ่ายท้องด้วยนะคะถามว่ามือบวมไหมเท้าบวมไหมอ่ะไม่บวมอ่ะถ้าอย่างนั้นก็ไม่ใช่ครรภ์เป็นพิษก็รอดตัวไปนะคะก็สรุปคุณหมอบอกว่าอาหารเป็นพิษนะคะ